เฮ้ยชึบชึบโอ้ยเคลียร์นานนี่มันแข่งชะมัดเลยโป๊กต่อยแม่งเลย
กูอยู่หลังเพื่อน
อ๋อตัวทีนั้นต้นไม้ไปเพื่อนไปไป
เฮ้ยเล่นมุกอะไรกันไม่ได้ปัญญาอ่อนเลยโอ้ยใช้มีทำไมในแข่งเป็นบ้าเลย
เฮ้ยมุกเล่นมุกอะไรปัญญาอ่อนเคลียร์เขาบอกว่านายรู้อะไรไหม หมู่บ้านนี้เคยมีเรื่องลึกลับมีคนเคยกินผัดกะเพราที่นี่3
ฉันมือมา
จานแล้วตายเพื่อน
แปลว่าลิมิตอยู่ที่ 2.5
ไม่ใช่อย่างนั้นเขาตายเพราะอะไรไหมเรื่องน่าสยองมากเขาไปกินกะเพราใกล้งูจงอางแล้วเขาตายเป็นไงดังไหม
เพราะว่า
อย่างเงียบ
ฉันก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนของฉันอะแบบเล่าเรื่องให้ฉันฟังแต่ว่าเขาตายเหมือนกัน
เพราะว่าอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแปลกๆฉันว่าแปลกๆแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ใช่ว่า
อยู่ใกล้กูเนี่ย
ฉันโอ้ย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 ฉันว่าแปลกๆแล้วไปเพื่อนไปเฮ้ยไปเดินทางตรงนี้น่าจะดี
เดินทางกันดีกว่า
เอ้ยไอ้น้อง
เสียงใครอะไรคิดว่านายพูดอะไรเนี่ย
ไม่ได้พูดเลย
เอ้ยทางนี้เว้ย
ว่าไงครับ
มานี่เร็ว
เอ้ยไปครับมาเร็วเคียฉันบอกก่อนนะถ้าเขาขอเงินเหลืออะไรอย่าให้นะเพื่อนพวกนี้เขาคือมิจฉาชีพมันจะปลอมตัวเป็นหมอดูอะไรเงี้ย
ได้เลยเพื่อนเพราะฉันไม่มี
ว่ะก็จริงว่าไงครับ
จะไปไหนกันนะ
ผมว่าผมจะไป อ๋อกลับบ้านนะครับพอดีว่าไปตกปลากันมาไม่ได้สักตัวเลยเคียมันเปิดเพลงดังให้ปลาได้ยินปลาเลยไม่ยอมมากิน
ใช่ใช่ เอาไปอยากฟังเพลงอะ
พวกนายนี่มีดงมีเคราะห์นะ
มีเคาะอ๋อปกติว่าเคาะบ้านบ่อยครับ
เคาะเคาะเคาะ เคาะอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ พวกนายมีเคราะห์น่าจะมีเวรกรรมผีตามตัน
ตามตันไปถึงเลยฮะ
อ๋อตามอยู่ด้านหลังน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
อย่าลบหลู่นะถ้าไม่เชื่อนะเอาเป็นว่าต้องสะเดาะเคราะห์คนละ500
โม โม
500โอ้ยอย่ามาหาโลกหาหลอกกันเลยครับ
ทำไมสะเดาะเคราะห์แล้วก็พวกนายกลับบ้านไม่ได้ไม่ดีแน่
โง่ ผู้ผมเด็กเจนใหม่ครับไม่โดนหลอกง่ายหรอกครับเด็กเจนใหม่กันเงี้ยแหละครับ
โอ้ยไปแล้ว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 ไป เจอกันครับคุณหมอดูเอาไปสะเดาะเคราะห์ตัวเองด้วยนะครับผม
มาเจอครับเจอครับเจริญ เจริญเจริญครับ
อะไรวะเพื่อน500ฉันมีแค่150เอง
กูไม่มีเลย
นั่นแหละนั่นแหละสะเดาะเคราะห์เพื่อนไป
ไอ้พวกนี้ไม่ยอมเชื่อแล้วก็เจอดีแน่เอาละเตรียมตัวก่อน เอาละฉันเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วชึบ ฮ่าฮ่าเราวิญญาณเอ๋ยจงไปสังหารหรือไปจับตัวไอ้พวกเด็กร้องดีมาซะจับตัวพอไม่ต้องสังหารไปจับตัวมาซะไอ้พวกผีทั้งหลาย
โอ้ยใกล้ถึงแล้วเพื่อนอีกมา2 กิโลเดินอีก 20 ประมาณ 15 นาทีอะไร
ใกล้ถึงแล้วเฮ้ย ฉันเจอเต่าทองฮ่าฮ่าเต่าทอง
ใช่เหรอใช่เต่าทองเหรอเคียมันไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอะเคีย เพื่อน เฮ้ย ไปไหนอะเต่าทองนี่บ้าอะไรนี่มันเห็ดนี่ เฮ้ยแล้วจู่ๆก็หายไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะเคียนั่นนายเหรอนายเล่นตลกกับฉันเหรอเนี่ยนายหายไปไหนของนายเนี่ยโผล่มาเว้ยโผล่มาอย่ามาตลกเดี๋ยวฉันต่อยให้เลยอย่างอีกอย่ามาจากผู้ไม้อีกเคียฉันได้เสียงนะรู้สึกเสียงร้องวะเฮ้ย เสียงอะไรจากด้านหลังอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกแกไม่ใช่คิวยะใช่ไหมเนี่ยอย่า เฮ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ย คิวยะ นั่นนายนี่ว่าตื่นเร็วตื่น
เฮ้ยกูเองเพื่อนมา
เอ้ย เอ้ยเคีย
อยู่ที่นี่ได้ไงวะ
แย่แล้วว่ะเพื่อนเราโดนอะไรจับมาก็ไม่รู้ว่ะเพื่อน
ฉันโดนเต่าทองจับมา
ไม่ใช่เต่าทองเว้ยมันคือเห็ดด้วยที่นายโดนจับอ่ะเฮ้ย
อะไรวะ เอาเหรอ
เคีย คือใครอ่ะ
ว้ายตัวอะไรวะ
เพื่อนนายปะเนี่ยโอ้ยน่า
ไม่ใช่เพื่อนกู
กลัวจัดเลยเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับ
มันพูดอะไรกับเราด้วยเพื่อนภาษาอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะมันขำใส่เราด้วยไปแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หรือว่าเราโดนคำสาปไอ้จากไอ้ชายนั่นไอ้ชายนั่นหรือเปล่าวะไอ้ชายที่มันขอทานเราอะ
คำสาปอะไรวะเราไม่มีเคราะห์
ไม่รู้อะ
เราเป็นดาวเคราะห์
มันสาปเราแน่เลยเราไม่ยอมให้เงินมัน500อะจำได้ปะไอ้ขอทานที่เราเจอตรงหมู่บ้านนั่นน่ะแม่งเอ้ยชิบหายแล้วไงดีวะเพื่อน
จำได้ มันเป็น แบบผู้ใช้เวทมนต์เหรอ
เราจะกลายเป็นโครงกระดูกแบบนี้ไหมเนี่ยใช่อาจจะผู้ใช้เวทมนต์
อุ้ย
อาจจะอัญเชิญพวกนี้มันกลับจับเราก็ได้นะเว้ยหรือมันก็เป็นคำสาปอ่ะ
ผู้ใช้ไสยเวท
แม่งยังกับการ์ตูนเลย โอเคดีวะเนี่ยเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงเนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับคุณกระดูกเฮ้
วันนี้ครับ
ยเราโดนติดขังที่นี่ไปตลอดกาลมาเพื่อน
เราจะถูกกินแล้วเหรอ
เราไม่ยอมไปถูกกินหรอกนะเว้ยเราช่วยเร็วฉันว่ามันต้องมีอะไรที่มันสามารถออกไปจากที่นี่ได้ดิโอ้ยเลือดใครก็ไม่รู้อ่ะมีไม่รู้แต่ช่วยหาก่อนอาจจะมีที่นี่ก็ได้เนี่ยโครงกระดูกเนี่ยอาจจะแทะ
มันจะมีจริงเหรอ อะไรอ่ะ มันอะไรในซอกดีวะ
แทะอะไรก็ไม่ได้เจออะไรไปหนึ่งสักครู่เพื่อน
มันในซอกของไอ้บล็อกเนี่ย
ฉันวางศพคืนก่อนเนี่ยเพื่อนนายหมดเลยเนี่ย
เพื่อนเราอ่ะเพื่อนพวกเรา
เฮ้ย ตัวนี้มีหนังสือด้วยอ่ะ
สื่ออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ต้องฉันเห็นในซอกหินเนี่ยไปหนึ่งนะเปิดอ่านก่อน โอ
หุ้ย้
ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้หนังสือการ์ตูนที่เราซื้อมาโคตรแพงเลยเนาะ
นายคิดว่ามันรู้เรื่องเหรอจะรู้เรื่องแหละถ้ามันโดนสั่งมาไปหนึ่งฉันมองใกล้ๆด้วยกันใครก็ตามที่ได้อ่านสมุดเล่มนี้พวกเราคงมีชะตากรรมเดียวกันแต่ยังไงก็ตามพวกเราได้ทิ้งอาวุธกับของหลายอย่างที่จะช่วยให้พวกคุณออกไปจากที่นี่ได้ในห้องที่พวกคุณอยู่นี้กรงฝั่งซ้ายสุดถ้ากระโดดจะสามารถผ่านมันไปได้แต่อย่าให้พวกมันเห็นล่ะที่ห้องแรกก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกันให้สังเกตอะไรบางอย่างจุดๆมาเขียนนะที่เป็นเหมือนรูปบวกตรงนั้นเราซ่อนอาวุธไว้มันจะช่วยพวกคุณได้แน่นอนฝั่งซ้ายอะเพื่อนตรงไหนตรงนี้หรอ
นี่เหรอ
เป็นหนึ่งนะสักครู่ไฟส่องก่อนนี่เหรอ
ฝั่งซ้ายสุดแล้วกระโดดแล้วเดินเหรอ
ชึบเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปฉันว่าเรามันกลับมาเดินมาอีกรอบไหมนี่มันเหมือนมันทำอะไรบางอย่างอยู่อะเรามันเดินกลับมา
ได้
รอเพื่อนรอแล้วเราจะไปห้องต่อไปไงอะ
โอ้ ไม่รู้เดี๋ยวรอมันกลับแล้วพอไปแล้วค่อยเดินไป
โอเคเดินตามมาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเครอ
ยังอยู่ครับไม่ได้หนีไปไหนครับ
ไปเพื่อนตามนี้ตามมา ตามเร็วตามไปเร็วเร็วเพื่อนเร็วเร็วกว่านี้
กูจิ
เร็วเร็วเร็ว ตรงนี้แหละสวย ดิวเนี่ยเราต้องไปตรงกำแพงตรงกำแพง
สามี เฮ้ย
ไป ตรงไปไงอะไปไงอะ
เดินสอบเดินซ้อเดินซ้อไอ้เฉยไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด
โอเคได้
หาหลังลงเรา
F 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 F
เราเลย
ตัวนี้แหละสวยอยู่ โอเคเพื่อนเดินมาแล้ว
แต่มันกลับไปไม่เจอเรา
เออว่ะถ้ามันไม่เจอเราแล้วมันก็จะ
รีบหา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 ยตัวบวกรีบหายตัวบวกรีบหายตัวบวก
โอ้ย อันไหนอะอันไหนอะ
รีบหายไม่อันนี้ไม่ใช่หรอกมันอยู่ห้องนี้ไม่ใช่หายตัวบวกหายตัวบวกหายตัวบวกก่อนว่าตัวบวก
โอเคตัวบวกรูปบวกรูปบวกอยู่ไหน
ตัวนายดู ข้างบนฉันดูข้างล่างฉันดูข้างล่าง
รูปบวกอันไหนวะรูปบวกมาดึง
เดี๋ยว
รูปบวกรูปบวกอะไรคือรูปบวกวะ
อันนี้หรือเปล่าวะ
ไหนอะถ้าเป็นหินน่ะเหรอ
เนี่ย มันหินที่มันบวกอะใช่ไหม
ไหนวะเขาดูกัน
ลองคำดูดิ
อันไหนวะอันนี้ปะเนี่ยอันนี้ปะเนี่ยที่เป็นรูปบวกเนี่ยอันเนี้ยอันสี่ห้าบล็อกเนี่ยเฮ้ยในนี้มีขวานกับธนูเพื่อนเก็บมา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 โอ้โหขวานธนูมันจะไปเฉาะไอ้ตัวนี้ไหวเหรอวะเดี๋ยวนะเก็บมาเก็บมาชุบชุบชุบโอเคเพื่อนเก็บมาเก็บมาเก็บมา
ใช่เปล่า ลองดู อุ้ย
โอ้ยออกไงอะออกไงอะ
ไป
เอ้ยเอ้ยมันเห็นแล้วนี่ไง นี่ไปคือไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปเร็วไปเร็ว
ยิงหัวมันไม่โดน
เฮียอ๋อนี่มีกับดักด้วยเพื่อนโตโตประจำไป
โอ้ยอย่าบังอย่าโอ้
ฮึบ โอ้ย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 อ๋ออันนี้เราต้องกระโดดขึ้นมาเร็วชึบ
ย ชุบ
เย้ยเย้ยโดดไม่ขึ้นโอเคได้อยู่
โอ้ยโดนไปขึ้นเหมือนกัน
มาเร็วไอ้เหี้ยต้องหมอบนะโอ้ยชึบชึบหมอบโอเค
มันอันนี้มันต้องไอ้นี่หรือเปล่าแบบนี้
อ๋อไม่ใช่เอาอย่างฉันนี่คือผิดเหรอเนี่ยโอเค
ชุบชุบ
ชึบชึบโอเคได้อยู่โดดไปเร็วเพื่อนโดดไปเร็วโดดไปเร็วมันตามไปแล้วมันตามไปแล้วฉันบอกเลยนะ
ว้าย อุ๊บว้าย
มันจะไม่ยกเลิกตามเราจนกว่าจะมีคนออกคำสั่งกับมันอะ ไปเร็วชึบ
นั่นก็ใช้เสน่ห์เวทเป็นเหรอ
ไม่เป็นหมายถึงว่าออกคำสั่งหมายถึงว่าเจ้านายมันอะตัวไป ตัวไปเร็ว
โดดไปสิ
ชึบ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 
ชุบ ชุบ
ชึบ
ชุบ
ชึบตัวอยู่
ชุบ
ได้อยู่
ชุบ
อีกนิดเพื่อนใกล้ถึงแล้วนิดเดียว
ชุบ ชุบ ชุบ
ชึบ
ชุบ
โอเคสวย
ชุบโอเค
ชึบ โอเค เฮ้ยถึงห้องนี้เพื่อนห้องเดียวจะแอบเหรอ
เฮ้ยเราต้องฟันกันแม่งแล้ว
มาสักก็ซัดรอมา2 รุม 1 ไม่ถึงมาลุมนายถือขวานด้วยคนละอัน
รีบไปดิ ฉันมีขวานนะ
มาเลยเข้ามาเลย
เข้ามา
ซัดเพื่อนซัดมาดิมาดิ
จะใช้ขวานเป็นหรอ
ไม่เป็นฉันว่าเป็นอยู่นี่ไงเอามาเพื่อนซัดมัน ซัดมันเข้ามันเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย
จับคอจับที่คอจับที่คอ
เอ้ ย
เอ้ย
ตายไปซะไอ้ผีเลว
เอ้ย เอ้ย
เอาล่ะเพื่อนแค่นี้เราก็ฆ่ามาแล้วเดี๋ยวนะแค่ฉันลืมบอกมันไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวตัวเดียวเพื่อนมันมี3ตัวมันจะมีไอ้ผีผู้หญิงที่มือยาวที่ออกโรงช้าสุดกับไอ้ผู้ชายที่มือยาวเหมือนกันเข้าใจไหม
เอ้ย เอ้ย เข้าใจเพื่อน
เออนั่นแหละ
สามีข้างหลัง
ข้างหลังอะไรมีผีอยู่ด้านหลังใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้วตามพอดจากผีเลย
มีจริงด้วยโอ้โหแม่งขายังยาวเลยยาวกว่าฟันในอีกไปเร็วไปเลยเพื่อนอุ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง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 เพื่อนมาเร็วมาเร็วตัวมาเร็ว
มันอูจะฟันกูยาวเหรอกูฟันเปลี่ยนละ เราวะเราวะ
โอ้ยเฉบิดกดสมุดมาหนึ่งนี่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 ลาวาจะเป็นไฟใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนติดขี้
เราวะวาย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 
โดนติดขี้มาเร็วแยะมาเร็วฉันจะยิงเราทะลุลาวามันจะเป็นไฟใช่ไหม
มันโอ้ยมันหลบมันหลบ
โอ้โหไม่โดนว่ะ ขามันยาวเกินมาเร็วตามมาเพื่อนหนีก่อนตอนนี้แหละ
ธนูเคลือบภาคีเหรอ
มุมนี้มุมนี้มุมนี้ปึ๊บธนูไฟโอ้โหมันหลบได้อยู่อ่ะไปเลยเพื่อน
เฮ้ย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 
ระวัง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเร็ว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 เฮ้ยอะไรอยู่ลงมาลงมาฮึบ
เฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมด
ยิงแม่งเลย
เกาะอะไรวะ
ไม่โดนเฮ้ยก่อ
มีเกาะอะไรด้วย
อาจจะมีอาวุธขอปืนเฮ้ยปืนจริงด้วยสวยเลยสวยเลย
เฮ้ยนาย มีสายเวทจริงด้วยนะสามารถเสกของได้
ไม่ได้เสกเว้ยมันมีปืนฉันเดาว่าเป็นปืนก็ปืนเถอะมาเร็วหรือว่าถ้าที่นี่เราคิดอะไรถ้า
หรือว่าแกเป็นผู้ใช้สายเวท
ที่นี่เราคิดอะไรจะเป็นอย่างสมหวังอะเนี่ยฉันขอตีน้อยที่หนึ่งไม่มีเลย
ใช่ ฉันขอเงินพันล้าน
โอ้โหขอได้อย่างแม่งไม่น่ารอดหรอกพระเจ้าเขาไม่ให้อภัยมาเลยเพื่อนอุ้ยห้องไฟบอสป่ะวะเพื่อน
โอ้ยร้อน ทางการเลย
ห้องไฟบอสห้องไฟบอส
ทางการเลย
พร้อมสินะ รอมันเดินเข้ามาห้องบอสไฟมันมาแล้วมาเลยไอ้ผีแล้วนี่โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนเฮ้ยชึบ
ปืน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 ไม่โคตรดีดปืนไม่โคตรดีด
เฮ้ย กระสุนมันหมดกระสุนมันหมดรอก่อนเคลียร์เอาฆ่ามันเดี๋ยวนี้เอ้ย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 นี่แน่เฮ้ยมึงยิงหน่อยดินอนอย่างเดียวเลยโอ้ย
ชัก กูมันต้องไอ้นี่ไงเพื่อนมันต้องแบบเม้มไง
เมมบอกเมมอะไรขนาดนั้นแค่ยิงมันก็บอกแล้วเออ
ปืนมันดีดปืนมันดีด
เออ เออทางนี้ไอ้ผีบ้ามานี่มานี่มานี่แค่ยิงมันจูมันจูมันจู
ไม่ เพื่อนกระสุนติดลำกล้องกระสุนติดลำกล้อง
มัน โอ้ย มันยังกับสไปเดอร์แมนนะเพื่อนมันยังกับสไปเดอร์แมนเลย
กูไม่สนแล
สว้ยสวยเพื่อนนายนี่แม่นปืนระดับโลกเลยเนี่ย
ว อ้าว นายเคยเห็นแบบไอ้ที่เขาถือมือเดียววะ
เก่งเกิน เออ
ฉันไม่ต้องถือ
อ๋อที่โอลิมปิกนะ
ใช่
เชียเทไปตอนนี้ห้องอะไรวะเนี่ยเพื่อน
อุ้ย
มันเหมือนเป็นทางลับเลยเหรอเพื่อนใช่ป่ะนะ ชึบฮึบ ไม่ใช่ว่ะชึบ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 ไม่มีทางเว้ย
ชุบ
เจอไหมเจอไหมเจอไหมฉันว่าต้องมีทางสักที่นึงแหละ
มีไหม ไม่มี
อันนี้ก็ไม่ใช่ขวาก็ไม่ใช่ ฉันดูความพยายามของนายอยู่ มันไปไงอะหรือต้องขุดวะ
มันต้องใช้กระสุนยิงหรือเปล่า
ลองดิ มา ไม่ได้เหรอเพื่อนไม่ออกเห็นมีเลย
ยิง งี้หนึ่งสองสามกลับบ้านในคุณธรรม
เฮ้ยเอ้ามันเป็นหินบางนี่ฉันก็ตกใจนึกว่าจะมีอะไรไปไปไปเฮ้ยอีนี่แหละเพื่อนไอ้นางตัวนี้เลยอีนี่เลยฉันบอกอ่ะ
อีนี่มาเหรอ
ตัวนี้เลยที่จะบอกว่ามันเก่งๆกับเพื่อนชิบหายแล้วไปแล้ว
เพื่อนหาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อนกระสุนเราจะหมด
ไอ้เดือไอ้ตัวความมืดไอ้ตัวความมืด ไปวะ มาแล้วมัน ยังไงไอ้ตัวความมืด อุ้ยถ้าเราผ่านไปแล้วก็ผ่านไปได้เลยนี่ว่าแต่เราต้องช่วยขยะก่อนแล้วเรา ต้องหากุญแจข้างหน้ามีประตูเปิดด้วยแต่ว่าเลยไปข้างหลังมันก็กลับไม่ได้มันไม่ใช่ทางออกนี่ว่าถ้ากลับไปเราก็ไปสู่คุกเดิมกลับไปไงวะเนี่ยมาแล้ว เคลียร์นายอยู่ไหนอะกุญแจ
อยู่ในที่ที่
ต้องอยู่ในไอ้กระโหลกสักตัวนึงแน่เลย เดินผ่านไปอย่างไงได้โอเคกระโหลกอาจจะมีกุญแจซ่อนอยู่อาจจะเป็นหลังกระโหลกหรือไม่ก็ตัวที่ศพนอนอยู่สักทีหนึ่งแค่ต้องหากุญแจเพื่อช่วยหาเร็วอย่ารีรออย่าอู้อ่ะ ไม่มีเลยว่ะ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ช่วยหากุญแจแล้วกุญแจ
มันไม่มีมัน
โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยช่วยหากุญแจแล้ว
หายังไงหายังไง
สักทีหนึ่งเรากลับไปไม่ได้ถ้ากลับไปเราจะอยู่ห้องขังเดิมจู้ข้ามหัวโอเคโอ้ยโดนต่อยไปแล้ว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 แอบก่อนแอบก่อน
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามากระสุนหมดกระสุนหมด
หรือว่า ฉันลองสังเกตแล้วฉันว่ากระดูกมันกำลังมองอะไรบางอย่างของเพื่อนฉันเดินตามกระดูกไป
แต่ก็ มองไปก็สวยดีนะจับกูก็ได้นะเฮ้ยไม่ใช่กูบูเล่น
กระดูกมันมองกันและกันว่ะไปนึงนะกระดูกมันมองกันและกันฉันลองเดินตามกระดูกไปเช่นกระดูกตัวนี้มันมองตรงนี้ไอ้ส่วนตัวนี้กระดูกเนี้ยมันมองใครวะมองตรงนู้น หรือว่า กุญแจอาจจะอยู่ตรงนี้เอ้ยกระดูกอยู่เอ้ยจริงด้วย ฉันโคตรฉลาดเลยว่ะเพื่อนฉันว่าจะผิดสังเกตกระดูก
สามีมันไปหามึงแล้ว
เอาล่ะจังหวะนี้แหละ หมอบ เอ้าไม่ได้หมอบแต่มันวิ่งผ่านได้เฉยโอเคไปมาเร็วมาเร็ว
เร็วเพื่อนเร็ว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 
ไปเร็วเข้ามา
ฮ่าฮ่าพวกกูเนาะ
ปิดตู้ ปิดตู้เอ้ยโอเค ฮ่าฮ่าแค่นี้แกก็พามาหาฉันไม่ได้แล้วสินะ ไปแล้วเพื่อน
สามีทอด
ไฟเลยไฟเลย
ไฟเลยเหรอ
ไฟเลย
แก กระสุนในความยุติธรรมยิงหัว
ปักไฟไว้ชักกระสุนปืนพร้อมเรียบร้อยนี่ก็เดินมาปังปังปังฮ่าฮ่าฮ่าก็คิดว่าจะเก่งความจริงแล้วแกไม่คิดว่าแค่นี้เองล่ะ
ปัง ง่ายจัง
ง่ายอยู่เพื่อนง่ายอยู่แล้วประตูมันจะเปิดยังไงอะ เฮ้ยมันจะไม่ตายดิมาตายบอมมาตายบอม
มันไม่ตายมันยังไม่ตายไม่ตายว้าย
เฮ้ยฉันจำได้ไอเนี่ยมันมีทั้งหมด3ชีวิตมั้งฉันจะไม่ผิดอะ
สามชีวิตเหรอกระสุนกูหมด
ใช่มันมีทั้งหมด3ชีวิตถ้าเป็นในตำนานที่ฉันเคยได้ยินอ่ะมันคือฝันร้ายของเจนนี่เว้ย3ชีวิต
ฝันร้าย
เฮ้ย
ฝันร้ายสามชีวิต
ชีวิตไทย นี่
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 นี่มาเจอกันหน่อยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรเอามันฉันช่วย
มาดิ มาดิ เอ้ย
ยิง
ฉันนึกว่าจะแน่
อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู
มันตายแล้วเพื่อนมันตายแล้ว มีปัญหาปะเนี่ยมีปัญหากับฉันปะเนี่ย
กลัวรถกูได้นี่มา
ฉันกำลังมองอยู่ ฉันเห็นไฟส้มๆอะไรมาฝั่งนู้นอ่ะเฮ้ยเพื่อนเฮีย มันยังไม่หมดมันมีเป็นล้านเลยไปแล้ววะโอ้โหไปคนแรกเลยไปพูดไม่จาไปพูดไม่จา
ไปละ
สู้อิสรภาพ